นี่ถ้าเกิดตายไป
เพราะฉะนั้น
ก็เอาเงินไปไม่ได้อะ
สิ่งหนึ่งที่
แต่ถ้าขาดเงินรู้สึกเหมือนจะตาย
เตือนใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเอาไว้เลยนะครับว่า
แล้วเงินก็ซื้อความรักไม่ได้
เรา ต้องไม่ทำอะไรที่
แต่ความรักมักจะเสื่อมเมื่อขาดเงิน
ถ้าผิดพลาดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่แน่นอนครับ
เงินไม่สามารถซื้อการนอนหลับได้
แต่เมื่อไม่มีเงินก็นอนไม่หลับ
คุณจะต้องเข้าไป
เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพได้
ชดใช้ โทษ รับโทษชดใช้กรรม
แต่เพื่อสุขภาพที่ดีต้องใช้เงิน
อยู่ในสถานที่
เงินไม่สามารถซื้อความเก่งกาจได้
เพราะฉะนั้นผ่าน
แต่ความรู้และใบปริญญาที่ได้มาต้องใช้เงิน
ตรงนั้นมา เจ็ดครับเจ็ดปีกว่า
คนโง่
ครับผม
ดูเหมือนจะฉลาดเมื่อมีเงิน
แต่คนฉลาดดูเหมือนโง่เมื่อไม่มีเงิน
ผม นั่งฟังคุณ ความกดดันทำให้เราคิดว่าเรา
แต่เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงิน
เครียดอ่ะ
ใช่ครับ
เรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กๆ
แต่ถ้าไม่มีเงินมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
คุณได้ยิน
ใช่ครับ
เชื่อสิว่าเงิน
ได้
คุณได้ยินใช่ไหมครับว่า
ไม่ใช่แก้วสารพัดนึก
คนที่เป็นผู้ต้องขัง
แต่ถ้าไม่มีเงินก็นึกไม่ออกสารพัด
แล้วไปจบชีวิตตัวเองในในนั้นน่ะ
มันก็เยอะครับพี่ที่เกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับแทงตัวเองตายแทงคอตายอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ ที่สำคัญคือหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเขาเชื่อกันว่าดวงวิญญาณก็ยังไป
ก็เยอะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ต้องไปประกาศ
ใช่ครับ
อืม
ต้องมีโอกาสปล่อยตัวนักโทษครับ
ถึงแม้ว่าตายไปแล้วนะต้องได้รับการปล่อยตัวก่อนวิญญาณถึงจะเป็นอิสระ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยครับที่
ใช่ครับ
คนที่เข้าไปอยู่ข้างในนั้นจะได้พบเจอกับวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้วยังไม่ได้ถูกประกาศปล่อยตัว
ใช่ครับ
เออ นะ
ครับพี่
อ้าวคุณอาร์มไหนไหนเหตุการณ์มันก็ผ่านมาแล้ววันนี้เราก็เตือน
ครับพี่ครับ
ครั้งนั้นมันอาจจะเป็นบทเรียนที่ โอ้ ก็ก็ก็จะ ใช่
ครับพี่
วันนี้เราก็ได้ฟังกันแล้วก็ได้ข้อคิดบางอย่างของมือนี่แหละที่ถ้าใครเดินทางผิดก็ต้องไป พบเจอกับเรื่องราวต่างๆแน่นอน หลังจากที่ออกมาจากตรงนั้น พี่เชื่อว่าขอให้มีแต่ความ
ครับพี่ครับ
มากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครูเกียรติมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของครูเกียรติเองครับในช่วงที่พานักกีฬาไปแข่งขันที่ต่างจังหวัดจนได้พบเห็นเรื่องราวที่ถูกแทงมือเขา เหตุการณ์ทั้งหมดย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่ผ่านมา ความหลอน คนผีเฮี้ยนมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันเลยครับสวัสดีครับครูเกียรติครับ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมครูเกียรติตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ผมโทรจากเชียงใหม่ครับ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่หนาวไหมเจ้า
ครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับพี่แจ๊ค
ก็ถือว่าอากาศเย็นสบายดี
ครับผม
เออกำลังจะเข้าหน้าหนาวเห็นบอกว่าหลายพื้นที่เริ่มอากาศเริ่มเย็นละ
ใช่ครับช่วงเช้าก็มีหมอกบางๆแล้วครับ
อ๋อน่าอิจฉาเหลือเกิน
ครับผม
<laughs> ครูครูเกียรติกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
โอ้ครั้งแรกครับผมแต่ผมฟังตั้งแต่ว่าผมฟังรายการผีเนี่ยตั้งแต่ผมไปเรียนที่กรุงเทพครับ ครับเป็น The Shock เป็นอะไรครับ
เป็น The Shock
ครับเป็น The Shock เป็นไนที่ช็อคเป็นอะไรเป็นแต่ผมจำไม่ได้ละ
เออ ครับ
แต่นานแล้วครับ
ครับ ก็ฟังมาตลอดเลยเนาะ
ก็ก็ฟังตลอดครับ
เออนะฮะแล้วก็ครูเกียรติผม